ในทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสิงคโปร์
นี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยในรอบปีนี้ที่เราจะได้เดินทางออกต่างประเทศอีกครั้งทุกคน ที่แรกนะคะที่เราจะไปในทริปนี้ก็คือสิงคโปร์ ไปดูว่ามันมีแบบว่าจุด check in point ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก เราก็เลยอยากไปแบบว่าอัปเดตสิงคโปร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะทุกคน พร้อมยัง พร้อมยัง
ก็ได้
พร้อมก็ได้ โอเค พร้อมแล้ว ไป ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการเข้าสิงคโปร์ในช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยนะก็คือเดือนกรกฎานะคะ ดูว่าจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเนาะไปดูกันก่อนจะไปรับกระเป๋านะคะ เราก็จะต้องผ่าน immigration ใช่ป่ะ แล้วตอนเนี้ยของสิงคโปร์เขาจะต้องมีให้กรอก เอส จี Arrival Card นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องทำออนไลน์นะ เราทำในออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็ปริ้นออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงที่ immigration นะว่าเขาจะอะไรยังไง มีขั้นตอนที่ยากหรือเปล่านะ เราจะบอกว่าการเข้าตมเมื่อกี้คือง่ายมากนะ คือเขาจะให้เข้าทีละคนนะคะ อย่างเราเนี่ยมาเป็น Family ก็จริงแต่ว่าให้แยกกันนะ หนึ่งคนหนึ่งช่อง หนึ่งคนหนึ่งช่องอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปยื่นพาสปอร์ต ไม่ถามอะไรสักคำเลย ไม่ถามถึง paper ที่ปริ้นมาด้วยนะคะ เอส จี Arrival ค่ะ ที่เราทำมา ก็คือเข้าง่ายๆ สบายๆ ไม่ถามด้วยว่ามากี่วันมาทำอะไร แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตคืนให้จบเสร็จสิ้นแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปรับกระเป๋ากัน
นี่คือมาสิบห้าวัน แต่เหมือนมาเป็นเดือน
หนึ่งเดือน <laughs> มีใครเป็นเหมือนเราบ้างนะคะ จะไม่ว่าจะมาเจ็ดวัน สิบวัน สองวีค กระเป๋าก็จะแบบเหมือนขนมาทั้งบ้าน <laughs> สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการมาเอาซิมการ์ดนั่นเองนะ เราจองมาใน
เว็บ เค เค เด
เอเจนต์เอเจนต์หนึ่งนะคะ <laughs> ซึ่งมันจะถูกกว่ามาซื้อหน้างานเนาะ เราก็สามารถมาแลกรับได้ที่ธนาคาร ยู โอ บี นะ นี่ได้ซิมมาแล้วนะจ๊ะ ลงทะเบียนคนเดียวเนาะอ่าก็ใช้พาสปอร์ตของคนเดียวมารับได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบสอง เหรียญสำหรับ เจ็ด วัน ส่วนหน้าเคาน์เตอร์เมื่อกี้ก็มีขายเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ได้จองมา แต่แน่นอนว่าจะต้องเสียแพงกว่านั่นเองนะคะ ก็เริ่มต้นที่ สิบแปดตอนเมื่อกี้เห็น ก็แนะนำให้จองมาในแอปพลิเคชันละกันนะคะ มันจะได้ถูกกว่านั่นเอง ภารกิจถัดไปนะคะ ก็คือการไปหารถไฟที่จะเข้าเมืองนะ การเข้าเมืองเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีมากเลย มีshuttle bus มีแท็กซี่ เป็น private car ก็มีนะคะ หรือว่าจะเรียก Grab ก็ได้ นั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ สำหรับวันนี้เราจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที เข้าเมืองกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูบัตรที่สามารถใช้ได้แบบ unlimited นะคะ ว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะ ว้าว นี่เราก็หาป้ายนะ Sky Train ทู ที สาม เนี่ย ตามป้ายนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึง เอ็ม อาร์ ที โอ้โห น่าสงสารน้องเขานะคะ มาถึงประตูก็ปิดใส่ นี่นะคะ เรามาถึง Terminal สามแล้ว ตามป้ายตรงนั้นไปเลย Train to City เอ็ม อาร์ ที Station at บี ทู นะคะ ตามป้ายไปเลย ทุกคนเราผ่านร้านนี้ ร้านเขียวๆ ชื่ออะไรเนี่ย llaollao เหรอ เขาบอกว่า Frozen Ice Cream ที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ นี่ได้กินแล้วนะคะ ร้านเขียวๆนี้ สามท็อปปิ้งที่เขาบอกนี่คือรวมซอสนะ ก็คือเราใส่แตงโม โอริโอ แล้วก็ราดซอสคาราเมลมีอะไรเข้ากันบ้าง <laughs> ไม่มี หาความเชื่อมโยงไม่ได้นะจ๊ะ
ชื่อร้านอะไร llaollao
llaollao <laughs> เราจะเรียกว่า llaollao นะ ชื่อร้านจริงๆ ร้านว่าชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ช่วยบอกทีนะ
Llaollao.
เดี๋ยวมาชิมดีกว่า ว้าว อืมคาราเมลอร่อย มันเป็น frozen yogurt มีความเปรี้ยวเลยอะแล้วแบบเนื้อแน่นมากดู เมื่อกินกับคาราเมลอะโคตรอร่อย เลือกซอสถูก เปรี้ยวตัดกับหวานแล้วคาราเมลหอมมาก ต้องลองนะจ๊ะ นี่จ้ะ พอลงมา เอ็ม อาร์ ที นะจ๊ะ ก็เจอกับป้ายนี้จ้ะ มีขาย Day Pass นะคะ ที่ Terminal สอง นั่นหมายความว่าเราต้องย้อนกลับไป Terminal สอง เพื่อไปซื้อบัตรก่อนนะจ๊ะ เออ ชีวิต
One hour later.
นี่สรุปก็คือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ต้องมาลงตรง Terminal ทู
อ่าเมื่อกี้เราอยู่เอ็มอาร์ทีสาม
แค่นั้นแหละตอนนี้เราอยู่ฝั่งนู้น
อ่า ก็แค่ข้ามฝั่งมา เอ็ม อาร์ ที Terminal สอง นี่จ้ะ แล้วนางก็อยู่ในซอกหลืบตรงนี้นะจ๊ะ Ticket Service Center ตรงนี้นี่เองอะ สรุปว่าใครที่จะซื้อ Tourist Day Pass เหมือนเรานะคะ ไม่ว่าจะ หนึ่ง วัน สอง วันหรือ สาม วัน จากสนามบินชางงีเข้าตัวเมืองเนี่ยนะ ให้มาที่ เอ็ม อาร์ ที Terminal สอง นะคะ แล้วก็มาที่บูธของ Ticket Service Center ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเดินวนมาแบบว่าบ้าบอมากนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวได้ตั๋วแล้วเดี๋ยวเข้าเมืองกันค่ะโอ้ห้องขนาดกระทัดรัดมากทุกคน
เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ญี่ปุ่นหรืออะไร
ยิ่งกว่าญี่ปุ่นอีกจ้ะ คือกระเป๋าไม่รู้จะวางตรงไหนเลยอะ
ชวบ
ขนาดสักประมาณ สิบสอง ตารางเมตรได้นะคะ มันดีตรง location ใกล้รถไฟฟ้า มีห้องน้ำในตัว ราคาไม่แรงมาก อยู่ในตัวเมือง จบแค่นี้เลยเห็นผล ห้องพักก็มีไว้แค่นอนนะคะ ไม่มีหน้าต่างด้วยอีกต่างหาก เลิศมื้อแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็มาฝากท้องกับ เอ่อ Potato Head นะ ซึ่งโรงแรมของเราอยู่ข้างหลังนี้นี่เองนะ เดินมา สิบเก้า ข้ามมาก็คือมาสั่งเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็สามารถนั่งกินข้างล่างก็ได้นะ หรือว่าสามารถขึ้นไปกินข้างบนก็ได้นะคะ แล้วก็ข้างบนของที่นี่เนี่ยก็จะเป็น rooftop bar นะ แต่เราเลือกนั่งกินง่ายๆตรงนี้เลย ข้างทางแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ที่จริงอ่ะก็สวยนะ สไตล์ตึกนี่ก็คือแบบว่าเหมือนคล้ายๆภูเก็ตอะชิโนโปรตุกีสอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยเออแบบบรรยากาศดีนะ แล้วก็ตึก Potato Head ตรงนี้ที่เขามาชอบมาถ่ายกันนะ พวก Instagrammer อะไรพวกเนี้ย เออ ตอนกลางวันก็สวย แต่ตอนกลางคืนอะเปิดไฟอะสวยกว่านะโอเค ยังไงก็แนะนำให้มานะคะ เดี๋ยวลองกินเบอร์เกอร์กันก่อน ดูไส้แบบฉ่ำเวอร์วังมากอะ อืม ดี signature สองอันแรกราคา
นี่
ยี่สิบห้า เหรียญ อันละนะ อืม ดูความถังขยะสิงคโปร์ทุกคน หนึ่งสอง
เสาเดียวกันยังตั้งสองอัน
แล้วก็เดินมาอีก
สามสี่
สามสี่ อ่า แล้วก็เดินมาอีกห้าเมตร ห้าหก คือถ้าไม่ทิ้งลงถังนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ นี่คือความสิงคโปร์ไปเดี๋ยวเราเริ่มเที่ยวอ่ะตอนนี้กี่โมงกันแล้วเนี่ย สามทุ่มครึ่ง เรากำลังจะเริ่มเที่ยวนะคะ นี่ เราจะมาขึ้นรถบัส
เที่ยวไหนเอ่ย
เดี๋ยวไปถ่ายพวก spot ต่างๆ ที่มันแบบเขาเปิดไฟตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังรอรถบัสอยู่ หนึ่งสี่ห้าของเรามาแล้วนะคะ
อ๋อ ขึ้นข้างหน้าแล้วลงข้างหลัง
มาถึงแล้วนะคะกับ Old Hill Street Police Station นี่ โอ้หน้ามืดไม่เป็นไรนะ เอาข้างหลังแบบสดใสสว่างพอละ เนี่ย ดูสิทุกคนแบบตอนกลางคืนอ่ะ คือสีสันสดใสมากๆ ตอนกลางวันก็จะเป็นหน้าต่างเป็นสีๆใช่ป่ะ แล้วทีนี้ตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะเปิดไฟเว้ย มันก็เลยทำให้เกิดเป็นแบบโอ้ยเหมือนขนมอ่ะ ดูดิ ขนมสีสีน่ารักมาก เออ มาถ่ายตอนกลางคืนก็ดีนะ feel ดีอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวตอนกลางวันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะแวะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ใกล้สถานีคาคีนะ เราสามารถเดินไปแบบลัดเลาะริมน้ำแถวนี้เดินไปได้นะคะ แล้วก็สามารถเดินไปถึงเอ่อ Merlion ได้ด้วย ไปถ่ายวิวถ่ายอะไรตรงนู้นนะจ๊ะตอนนี้เรากำลังเดินเลียบแม่น้ำไปนะคะ เราจะไปยังตรง Merlion ตอนนี้ริมข้างทางตรงแม่น้ำแม่น้ำก็แบบมีความคึกคักมาก มากมากนี่เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเจอกับจุดไฮไลท์นะ ก็จะมี เอ่อ Merlion มี Singapore Flyer อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่คือ Marina Bay Sands ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะได้ feel แสงสีนะ ตึกเปิดไฟอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ถ่ายรูปสวยนะ ตอนกลางวันมาก็จะเห็นทุกอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ถ้ามีเวลามีโอกาสก็มาทั้งสองรอบเลยก็ได้ทั้งเช้าด้วยกลางวันด้วย แล้วก็ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคืนนี้ก็เที่ยวกันจนเกือบเที่ยงคืนแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์กลับไปที่โรงแรม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อมาดูกันนะคะ